วันนี้จะพามาดูความน่าใช้ของเลื่อย osuka Unbox ภายในของแท้ต้องมีใบรับประกัน โอ้โห กันกระแทกอย่างดี มาพร้อมข้อต่อสำหรับตัดกิ่งไม้ในที่สูง ประกอบง่ายด้วยกิ๊บล็อกแต่ละข้อต่อ แถมเซตนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่และแท่นชาร์จจาก osuka ยังไม่หมดนะ มีของแถมในกล่องอีกมากมายเลย แอบกระซิบตอนนี้ราคาโปรโมชั่น ใครอยากได้จิ้มลิงก์ที่ตะกร้าได้เลย มาดูในส่วนของใบเลื่อย ตัวนี้บาร์โซ่อยู่ที่ขนาด 6 นิ้ว น้ำหนักเบาจับง่ายกระทัดรัดกระชับมือ อย่าลืมอ่านคู่มือก่อนการใช้งานด้วยนะคะ การันตีความปลอดภัยในการใช้งานด้วยมาตรฐานจาก osuka แบตเตอรี่มี มอก. นะคะ อย่าลืมเอาไปชาร์จก่อนใช้งานล่ะ ก่อนอื่นเรามาประกอบข้อต่อแต่ละข้อให้เข้ากันดี ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อต่อ จากนั้นลองเทสระบบ โอ้โห ไฟเข้าแล้วพร้อมใช้งาน หมดปัญหาพี่เชาของเรา